มันมีคำพูดหนึ่งของมารีตอนที่ผมเจอปัญหาดราม่า
ฮะ อะไรนะซัน
ครั้งใหญ่ใช่ปะ ปัญหาดราม่าไอเนี้ยของผมอะ
สัตว์กูกำลังขี่ไป
แล้วมารีมันพูดว่ากลับมา stream เถอะอันนั้นทำให้ผมมีกำลังใจด้วยนะเว้ยผมบอกให้คำพูดเนี้ยขอบคุณมากนะฝากไปขอบคุณด้วยแล้วกันนะ คำพูดนี้เดี๋ยวเราไปก็งัดร้านรัวๆเลยงัดร้านรัวๆเพื่อเอาทรัพยากร งัดร้านมางัดได้กี่คนนะ งัดร้านได้กี่คนอะ แปดคนจับกลุ่มแปดงัดร้าน เธอเหรอเธอนี่ไงเธอไปทำงานกับพ่อแม่ครับพ่อแม่เปิด ซื้อฟาร์มฟาร์มไก่สองพันไร่ เธอมันเลยต้องให้อาหารไก่พันไร่ น้องมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับไปหาอาหารไก่เพราะน้องมัน ลงทุนทำธุรกิจสองพันล้านกับพ่อแม่ครับก็เลยต้องไปดูแลฟาร์มไก่ ดูแลคนเดียวพันไร่อ่ะไม่มีลูกน้องนะ ส่วนอ้อนก็ อ้อนไปเปิดธุรกิจอ่าได้หุ้นส่วนของ ซี เอส โก สอง มา ก็เลยต้องไปดูแล ซี เอส โก กับ Valorant พ่อ
นี่ใครวะพี่แซนเหรอวะ
พ่อพ่อซื้อธุรกิจ Valorant กับไอ้นี่มาเลยครับ
แซนไอ้เหี้ยมาตำรวจมาให้กูไอ้สัส
แต่ละแต่ละคนมีหน้าที่ไงก็เลยต้องต้องไปดูแลกัน ก็อ้อนได้ธุรกิจมา Valorant กับ ซี เอส โก อ่ะก็เลยต้องดูแลหน่อย หุ้นส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เธอก็ไปเปิดฟาร์มไก่ ยูเป็ดก็เลิกเล่นน่าจะเบื่อ fivem ไปเล่น นั่นอะไปเล่นไอเกมแซน จี ที เอ แซนแทนครับ บอกว่าภาพมันไม่ค่อยสวยภาพแบบเนี้ยมันไม่ค่อยถนัดมือก็เลยไปเล่นแซน จี ที เอ แซนยุคเก่า ไปทำแก๊งที่นู่น ตอติหลานลุงรอไปช่วยคือเฮียอะไรตอติหลานลุงรอไปช่วยคือเฮียอะไรวะ กูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยกูจะไปช่วยเหลือใครได้เนี่ยไอสัตว์ มึงดูกูตัวกูยังเป็นแหนมอยู่เลยไอ้เฮีย
มีตำรวจแถวเขาอำนวยคันหนึ่งนะ
ลุงจะเป็นตัวละครับดามอนเฮดเหรอไอ้ยเสียไม่ได้เหรอตัวละครเหรอ
ถ้าถ้ามันอยู่โคเคนหมดมันมันแสดงว่ามันจะบีบให้เราไม่เล่นในเมืองเว้ยให้เราโดนตำรวจในเมืองเว้ย
รับพี่อะไรล่ะไอ้สัตว์ รับอะไรล่ะ
เอ้ยมึงเล่นข้างๆแมปไปก่อนนะ
ตัวละครลับ เต้ยลุงแม็กก็มีอยู่แล้วลุงแม็กที่นู่นอ่ะมีอยู่แล้วไม่ใช่หรอตาเท้าอ่ะมีลุงแม็กอยู่อาติก็มีไม่ใช่หรอ มีหมดทุกตัวละครนั่นน่ะลุงแม็กก็อยู่นู่นอยู่ มีคนมาบอกผมอยู่มีลุงแม็กด้วย ต้องการตัวจริงอ่ะมาเล่นแล็กดิถ้าเล่นแล็กอ่ะ เดี๋ยวไปด้วยมาดิมาลงแล็กกันดิ เข้าแล็กมาแล้วมาชวนในแล็กอ่ะ
ตรงไหนพี่แตนตรงไหนตรงไหนเยอะผมจะโยก
ต้องเรียกเก้าเก้าด้วยใช่ไหม
บ้านเราเหรอพี่
<laughs> กูว่าชาตินี้ไม่ได้ชวนกูหรอกไอ้สัตว์กูน่าจะไม่ได้ไปแล้ว ไม่เอาไม่อยากเป็นภาระให้คนอื่นครับไม่อยากสร้างปัญหาให้คนอื่น เออมันมีคำพูดหนึ่งนะเว้ยอันนี้พูดถึงตอตติใช่ไหมมารีอ่ะ มันมีคำพูดหนึ่งเว้ย ผมไม่รู้นะว่าว่าฝั่งนั้นพูดถึงผมอะไรแต่ว่าผมมันไม่ได้กดเกลียดมารีนะ มันมีคำพูดหนึ่งของมารีตอนที่ผมเจอปัญหาดราม่า
ฮะ อะไรนะซัน
ครั้งใหญ่ใช่ปะ ปัญหาดราม่าไอเนี้ยของผมอะ
สัตว์กูกำลังขี่กันวนเลย
แต่มารีมันพูดว่ากลับมา stream เถอะอันนั้นทำให้ผมมีกำลังใจด้วยนะเว้ยผมบอกให้คำพูดเนี้ยขอบคุณมากนะฝากไปขอบคุณด้วยแล้วกันนะ คำพูดนี้ทำให้ผมแบบ ไอ้เหี้ยคนที่แบบนั้นยังยังพูดกับผมแบบนี้ได้อะ คำนี้คำนี้แม่ง รู้สึกดีใจอะรู้สึกดีใจรู้สึกดีใจ ไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ใช่หมายถึงแบบคนที่แบบกินเกรียนกวนตีนไง พูดคำนี้ออกมาได้ทำให้ผมมีกำลังใจอยู่ครับ แบบคนด่าตลอดเงี้ย
ตำรวจยี่สิบเก้าแล้ว เฮียกูชวนกับเพื่อน
ไม่แต่ว่าผมไม่นี่ไม่อยากไปสร้างปัญหาให้ใครผมอยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากสร้างปัญหาให้คนอื่นครับ อย่าเอาผมไปสร้างปัญหาให้คนอื่นเถอะ ขอบคุณที่ชวนถ้าชวนมาจริงๆนะขอบคุณที่ชวนนะขอบคุณที่ชวน